สวัสดีครับทุกคน และสำหรับ Kaiju Multiverse แมพไคจูของคนไทยในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Sharzilon กันนะครับทุกคนนะ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับผมเจ้า Sharzilon ตัวนี้เนี่ยก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับผมหรือว่าอัปเดตแอนิเมชันแบบใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่โคตรดูดีกันเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวดูกันนะครับแล้วก็จะพาทุกคนมาทำการเล่น gameplay ให้ดูกันด้วยนะครับผมนะซึ่งอย่างแรกเลยนะครับผมแอนิเมชันบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เขาก็ได้รีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็พูดตรงๆเลยว่ามันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงเจ้าก็อตซิลล่า 2014 เป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนสังเกตได้จากตัวละครตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วมาดูอย่างแรกนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของท่าเดินนั่นเอง ซึ่งนี่ครับผมท่าเดินจะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอ้โหเป็นไงคือแบบผมนึกถึงก็อต14 เป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ตอนวิ่งนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าแอนิเมชันเนี่ยจะมีความ smooth ขึ้นนะครับผมสังเกตได้จากตรงหางตรงนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในด้านของ skill ต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมอย่างเช่นท่าที่1นะดูซิเป็นยังไงปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมจะเป็นการใช้มือนะครับผมในการตะปบใส่คู่ต่อสู้นั่นเอง แล้วก็ท่าที่2นะครับผมจะเป็นการนี่กัดใส่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับผมนะโอ้โหโคตรเท่อะดูดิโหหน้าตานะครับผมเฮ้ยนี่คือแบบผมพูดตรงๆนะคือโอ้โหพูดแล้วแบบมีความรำลึกความคิดถึงอดีตมากๆเลยนะครับผมนึกถึงแบบเจ้าก็14อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ต่อไปนะครับท่า3ดูซิเป็นยังไงนี่ปึ๊บโอ้โห เป็นไงครับทุกคนท่านี้อย่างเท่เลยนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับผมโอ้โหเจนเพื่อนใจเย็นตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟปกตินะครับผมอะไรคำรามมาดิจังหวะนี้มีทางด้านของเจ้าไวรัสนะครับผมแล้วก็โอ้ยปลามีปลาด้วยหนึ่งตัวจังหวะนี้เอาไงดีวะจังหวะนี้เปิดก่อนครับผมท่าสี่พ่นไฟครับย่างสดเลยตุ้มยิงไปใส่ไวรัสก่อนโอเค สวยงามโอ้จังหวะนี้ครับผมท่าพ่นไฟก็เปลี่ยนไปทุกคนสวย กระทืบบับสวยงามโอเค <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยตกใจหมดเลยนะครับซึ่งนะครับทุกคนใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันดูได้เลยนะครับผมสำหรับ Kaiju Multiverse นั่นเองนะครับจังหวะนี้มาครับสู้กับทิงก่อนดีกว่า จังหวะนี้มาครับผมเอาดิท่าหนึ่งโดนไหมเอาไม่โดนเหรอท่าสองกัดครับจังหวะนี้สวยงามปึ๊บเอาไปครับจังหวะนี้1 kill ต้องมาแล้วท่าสามกระทืบโอ้ยมันกระทืบมาเอ้ยมันพุ่งมาโอเค เราหนีได้ท่าสองครับ จัดไปโอ้ยมันพ่นน้ำด้วยตัวนี้หนีก่อนโอเค สวยงามโดนกระทืบปึ๊บฟันกัด สวยงามครับท่าสามมาจังหวะนี้ มันหนีมันหนี มาครับผมทาคากอนก็มา จังหวะนี้กินนกเลยนกเฮ้ยไปไหนเนาะเมื่อกี้โอ้โหไปนู่นแล้วทุกคนโคตรไวอ่ะเอานกก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหนกนี้ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะครับทุกคนเห็นไหมมันสามารถที่จะบินได้เลยนะครับผมนะแล้วก็เอ้ยไปไหนละไปนู่นแล้วนะครับผมแล้วก็มันกำลังมาครับมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วท่าสามกระทืบ อุ้ยไม่โดนทุกคน hitbox ไม่ถึงท่าสองบับกัดครับปึ๊บชกเรียบร้อยเอออะไรอ๋อเพื่อนเป็นไรเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนโดนทำไมเอ้ยกัดครับสวยโดนไหมนกอุ้ยชุยนกมาจิกหัววะเฮ้ยไอ้นกเวนมาจิกหัวนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห เราลงน้ำดีกว่าทั้งนั้นทุกคนไปเราไปที่เกาะภูเก็ตกันดีกว่าไปด้วยโอเคไหนดูซิขึ้นมาเจอใครบ้างครับผมจังหวะนี้จ๊ะเอครับผมเจอกันอีกแล้วรอบนี้ไปครับท่าสี่ลุยมันพ่นน้ำมาเราพ่นไฟใส่ครับผมน้ำดับไฟไฟดับน้ำโดนหนอครับจังหวะนี้ damage รัวๆกระทืบครับกระทืบปั๊บโอ้โหตอนนี้ครับผมภูเก็ตพังพินาศหมดแล้วโอ้ยข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีกันไม่หมดเลยโอเคสวยโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยมาจากไหนโดนสวยงาม ท่าสองกัด ท่าสามกระทืบครับกระทืบกระทืบกระทืบ ปั๊บโดนหนอเลยตายซะเรียบร้อยครับผม1 kill มาจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งครับท่าหนึ่ง ชกไปชกแล้วก็กัดครับเฮ้ยมีชายซ้อนอีกหนึ่งตัวทุกคนตอนนี้3ตัวแล้วถอยก่อนเพื่อความอยู่รอดถอยก่อนโอ้เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากท่าสามครับจังหวะนี้กระทืบ ปั๊มโอเคถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเป็นไงทุกคนโคตรเดือดเลยนะครับผมเกมเนี่ยภาพอย่างสวยนะโคตรสวยอะสวยจริงผมพูดตรงๆเลยนะครับตอนนี้ถอยมาก่อนนะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็ยามเย็นเลยทีเดียวนะครับก็มาไหนๆก็แล้วเดี๋ยวพามาดูท่าคำรามมันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับท่า R นะครับผมดูซิ นี่เป็นไงทุกคนโคตรเท่นะครับเนี่ยแล้วก็ท่าทีเดี๋ยวใจเย็นๆมันกำลังมามันกำลังมาเดี๋ยวมันกำลังมาใจเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยดูนะครับท่าทีจังหวะนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองกันก่อนมาดิมาแล้วเหรอมาดิมาดิ ไม่กล้ามาเว้ยเฮ้ยไม่กล้ามาคำรามใส่หนึ่งทีเลยไปท่าทีดูซิเป็นยังไง นี่โอ้ยโคตรเท่ครับทุกคนแบบขนลุกมากๆเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ซึ่งโอ้โหข้างหน้าครับผมมีเจ้า Sharzilon หนึ่งตัวตรงนี้นะครับเราจะไม่ตีเขาก็แล้วกันนะเพราะว่าเขาเลเวลตั้ง50กว่าเนี่ยผมเลเวลแค่14เองนะครับทุกคนนะนี่ตอนนี้นะครับผมโอ้โหกำลังใช้ท่าอยู่นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับผมมาตรงนี้แล้วตีก่อน2ตัวหนอนๆเลยกัดครับจังหวะนี้กระทืบ ไม่ใช่สิฟันมันสวยเรียบร้อยหายหมดท่า3กระทืบ บับ โดนเต็มๆต่อไปครับท่า2ไหนโอ้โหมองไม่เห็นเลยทุกคนท่า2กัดเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมเอ้ยได้ยังโอเคโอ้โห ทุกคนดูดิบรรยากาศในเกมนะครับผมตอนกลางคืนเนี่ยถึงแม้จะมืดนะครับแต่ว่าภาพสวยจัดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกดท่า4ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเผาเมืองหน่อยเดี๋ยวจังหวะนี้อยากเผาเมืองดูนะชาร์จพลัง โอ้พ่นไฟครับ เป็นไงล่ะโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับทุกคนดูดินะครับไม่ธรรมดาเฮ้ยมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันแค้นมันแค้นท่าสองโดน ท่าสองแล้วท่าสามต่อกระทืบ บับ โดนแลกกันเอาไงล่ะเอาไงล่ะโอ้มันเอาว่ะมันเอาเรื่องว่ะถอยก่อนถอยก่อนโอเคท่าหนึ่งไปฟันโอเคท่าสองกัดชึบโดนกระทืบต่อครับ บับ หนอครับ damage ท่าสองปึ๊บโอเคสวยท่าหนึ่ง กัดเอ้ยไม่ใช่กัดดิฟาดนะครับลืมทุกทีเลยกัดครับท่าสองบับเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตาย ฟึบเรียบร้อยโอเค ได้ไป1 kill แล้วครับจังหวะนี้โหเวลขึ้นรัวๆเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยนะแล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยมีทางด้านของตัวอะไรไม่รู้มองไม่เห็นว่ะ อ๋อตรงนี้โอเคโอเคเห็นแล้วมี2ตัวนะครับผมกำลังตีกันแล้วเดือดๆกันเลยเหรอโอเคว่าไงเพื่อนโอ้โหสงสัยจะเป็นปลาย่างว่ะปลาย่างหน่อยไหมจังหวะนี้ชาร์จท่าสี่ครับโอ้ม พ่นไฟใส่ครับเต็มเต็มเนาะเนาะโอ้ยนะครับผมติดไฟแล้ว สวยงามครับตาสามเอ้ยมันพ่นน้ำมา โดนตาหนึ่งปุ๊บ สองต่อ กัด สวยงามหนึ่งไปโอเคตอนเล่นนะครับทุกคนเราต้องระวัง stamina ดีๆนะครับผมไม่งั้น stamina หมดเนี่ยสู้ลำบากเลยนะโอเคสวยครับจังหวะนี้ stamina เราเหลือ20แล้วตาสองปุ๊บกัดตาหนึ่ง เรียบร้อยโอเค ได้มา1 kill ครับจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งมาดิมาดิมาดิขึ้นมากัดปุ๊บ ไม่โดนนะครับทุกคนมันอยู่ในน้ำแหละนะครับผมเราก็เล็งกันยากนิดนึงนะแล้วก็ตอนนี้ก็ผมบรรยากาศในเกมก็โหค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมนะก็ใครอยากลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Sharzilon ตัวนี้นะครับผมในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Kaiju Multiverse นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะฝากไว้ตรงนี้นะครับทุกคนยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยนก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 เฮ้ยนกมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลโอเคฮัลโหล and bye bye <laughs>